ที่เขาทำงานแต่เด็กคุณเถียงอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่พี่ ถ้าผมผิดอ่ะ พี่ก็บอกมาสิผมผิดอะไรตั้งแต่ทีแรกแต่ไม่ใช่พี่มาบอกเฮ้ยน้องผิดอันนี้นะน้องผิดอันนี้นะ
นี่เขา นี่ไง เขาบอกผิดแล้วไงของเลียนแบบสินค้าแล้วก็
เลียนแบบสินค้าตรงไหนครับผมไม่ได้มี
ไม่ติดป้ายราคา
ตา ถ้าไม่ติดป้ายราคาโอเค
ไม่ติดป้ายราคา
พี่แจ้งนี้มาเลย
เออเขาก็แจ้งอยู่แล้วนี่ไง
แต่ไม่ใช่ว่ามาพี่มาบอกเฮ้ยน้อง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนฟังผมนะครับเดี๋ยวผมอ่านข้อกล่าวหาให้ฟังนะครับ
ไอ้น้องสองคนมาอยู่คู่กัน เชิญหน่อย
เดี๋ยวขอบัตรประชาชน
ให้ความ
เอ่อ
ก่อนด้วย
ร่วมมือหน่อย
บันทึกการจับนะครับสถานที่บันทึกนะครับร้าน
เร็ว
เอส พี Mobile ห้างโลตัสนะครับวันที่แปดเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับบันทึกนี้ทำขึ้นไว้เพื่อแสดงว่าวันนี้วันที่แปดกรกฎาคมสองห้าห้าเจ็ดเวลาประมาณ เดี๋ยวขออนุญาต เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพราะผมให้สามสิบนาทีแล้วกัน นะครับภายใต้การดำเนินการของพันตำรวจเอกอำนาจ นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจเอกสุนทรหิมรัตน์ พันตำรวจโทขจรศักดิ์วิมาลาพานิชโดยมี เจ้าหน้าที่สืบสวนพจบปทุมธานีนำโดย ร้อยตำรวจโทสนีแดงสว่างร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิ ลื่นนาคดาบตำรวจรุ่งเพชรสุขมีดาบตำรวจนิพนธ์กุลเพชรนวกิจ ดาบตำรวจนิชวัฒน์วงศ์ทรงยศดาบตำรวจสัญญามีนินและสิบตำรวจตรีกมลศักดิ์รัตนวิโมกนะครับได้ร่วมกันจับกุมตัว ผู้หญิง ไม่ประสงค์ออกนามจำนวนสองท่านนะครับ ตามบัญชีแนบท้ายของกลางนะครับ หนึ่งซองใส่โทรศัพท์ ซึ่งแสดงป้ายสินค้ายี่ห้อโนเกียสำหรับสวมใส่โทรศัพท์ยี่ห้อโนเกียซึ่งสวมใส่จากด้านหลังจำนวนสิบแปดชิ้น นี่นะครับ สองซองใส่โทรศัพท์ซึ่งแสดงป้ายสินค้ายี่ห้อซัมซุงสำหรับใส่โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงจำนวนห้าชิ้นซึ่งซึ่งสวมใส่จากด้านหลัง สาม ซองใส่โทรศัพท์ซึ่งแสดงป้าย สินค้ายี่ห้อซัมซุงจำนวนสี่ชิ้นสวมใส่โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงซึ่งสวมใส่จากด้านใน นะครับโดยกล่าวโดยแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่านำเข้ามาในราชอาณาจักรจำหน่ายเสนอจำหน่ายหรือมีไว้ซึ่งจำหน่ายซึ่งสินค้า เลียนเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่น ผู้จับได้แสดงสิทธิ์ให้ผู้ถูกจับได้รับทราบสิทธิ์ตามกฎหมายดังนี้หนึ่งผู้ถูกจับมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้และถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้สองผู้ถูกจับมีสิทธิ์พบและปรึกษาทนายความซึ่งผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัวและให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบสวนจาก ปากคำในชั้นสอบสวนสามผู้ถูกจับสามารถแสดงให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมถ้าไม่เป็นอุปสรรคหรือการจับหรือควบคุมหรือปัญหาทางด้านความปลอดภัยสี่ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อญาติได้ตามสมควรห้าได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย พฤติการในการจับกุมตามวันเวลาดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่สืบสวน สืบสวนการกระทำความผิดตามพรบเครื่องหมายการค้าบริเวณศูนย์การค้าโลตัสคลองสองที่มีการจำหน่ายสินค้าปลอมหรือ เลียนเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นซึ่งมาพบผู้หญิงไม่ประสงค์จะออกนาม จำนวนสอง สองคน นะครับกำลัง จำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนทั่วไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงตัว
ยังไม่ได้จำหน่ายเลยค่ะพี่จะกำลังจำหน่ายได้ไงคะพี่
เออ ถูกต้อง
ยืนจำหน่ายครับ
จำหน่ายตรงไหนครับ
เอาดีๆค่ะพี่
ครับ
ไม่ใช่อ่านตามหนังสือแบบนี้ค่ะพี่ยังไม่ได้จำหน่ายเลยค่ะพี่อ่านใหม่ค่ะ
อ่า
ประสงค์จำหน่ายน้อง
ไม่ใช่ค่ะพี่คนเรานะถ้าจะจับพี่จะมาอ่านมั่วซั่วอ่านหนังสือให้หนูฟังหนูก็อ่านได้
อ่าเดี๋ยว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 ผมอ่านเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้เดี๋ยวผมอ่าน เดี๋ยวผมอ่านให้อ่านให้จบแล้วกันครับ
น่าเกลียดที่สุด
แล้วปรากฏ
ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
แล้วปรากฏว่าเป็นสินค้าที่ปลอมหรือเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนในราชอาณาจักรเจ้าหน้าที่ ชุดจับกุมจึงได้
ใครๆก็พิมพ์ได้แบบเนี้ย
เข้าทำการจับกุมนะครับพร้อมด้วยของกลางพร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหานำเข้ามาในราชอาณาจักรจำหน่ายเสนอจำหน่ายหรือมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าเลียนเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นและแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ทราบจากนั้น จึงควบคุมตัวผู้ถูกจับพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพคูคตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับ แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วรับสารภาพหรือปฏิเสธครับ
ปฏิเสธครับ
รับสารภาพหรือปฏิเสธครับ
ปฏิเสธครับ
รับสารภาพหรือปฏิเสธครับ
ปฏิเสธค่ะ
ผู้ถูกจับกุมให้การปฏิเสธวันสถานวันเดือนปีสถานที่จับกุมนะครับแปดกรกฎาคมสองห้าห้าเจ็ด
เพราะไม่ผิดค่ะ
นะครับเวลา ประมาณ สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับบริเวณห้างโลตัส คลองสองลำลูกกาตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอันหนึ่งในการจับกุมครั้งนี้เจ้าพนักงานตำรวจทุกนายไม่ได้บังคับขู่เข็ญหรือได้ทำร้ายร่างกายผู้หนึ่งผู้ใดให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจแต่อย่างใดไม่ได้นำทรัพย์สินหรือ สิ่งของมีค่าของผู้ใด หรือผู้อื่นสูญหายเสียหายเสื่อมค่าไร้ค่า นะครับหรือไม่ได้เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน สิ่งของมีค่ามาเป็นประโยชน์ต่อตนเองแต่หรือผู้อื่นแต่อย่างใด อ่านได้อ่านข้อความในบันทึก ให้ผู้ถูกจับฟังแล้วและได้ให้ผู้ถูกจับอ่านเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าใจดีแล้ว นะครับ และอ่าและ เดี๋ยวผมจะถ่ายสำเนาให้อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นี่มันไม่มีเครื่องถ่าย นะครับ พร้อมให้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานนะครับพร้อมเจ้าพนักงาน
ใช่
นะครับ เดี๋ยวผมให้อ่านนะครับสิทธิ์ของพวกคุณ ให้อ่านบันทึกเดี๋ยวผมซีล็อกให้คนละชุดนะครับ
ซีหลอกเลย
การควบคุมโดยไม่อิสระตามพรบ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะครับ
เรื่องอะไรครับ
ขายสินค้า ที่ควบคุมฉลากโดยไม่ติดฉลากตามพรบควบคุมคุ้มครองผู้บริโภค
ขายสินค้าสรุปไม่ติดฉลากหรืออะไรครับพี่
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับไม่ติดฉลากครับ
และเมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือจับอะไรครับ
เอ่อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้เสียหายมีผู้เสียหายนะครับ ประสงค์ที่จะอ่านนะครับ หรือว่าจะสอบถามให้สอบถามได้ ซึ่งถ้าเกิดผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อ่าไม่จำเป็นต้องสอบถามนะครับ
ที่ควบคุมฉลาก ขายสินค้าที่ที่ควบคุมฉลาก
และ นี่นี่นี่สามสี่ห้า
ห้าประมาณห้าหกคน
หกนู่นฝั่งนู้นอีกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ขายสินค้าที่ควบคุมฉลาก
แต่เขาบอกว่า
หนึ่งสิบเอ็ด
อ่ะอ้างไม่ได้บอกว่าไม่ไม่มีไม่มีราคาไม่มีนู่นนี่นั่น
คนหนึ่ง มันจับไปเรื่อยมันไม่ถูกต้องมันต้องระบุมาเลยว่าเราผิดอะไร
จะให้จับแค่ เออ เออแล้วก็เขาให้จะให้ระบุก็ไม่ระบุบอกว่าขอเขียนก่อน
เอ่อ กรุณาใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับ ถ้าจะจับไปเรื่อยไม่ถูกต้องเลยอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับ
หมิ่นประมาทตรงไหนครับพี่ก็พี่ต้องมาเขียนก่อนพี่ระบุมาเลยว่าผมผิดอะไร
ไม่โดยไม่ติดฉลาก ติดฉลาก
ผมถามพี่พี่จับอะไรพี่ยังตอบไม่ได้ตั้งแต่ทีแรก
นี่ครับผมแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
พี่เพิ่งจะมาตอบทีหลังนี่ไง มันไม่ใช่อ่ะ
ผมต้องอ่านบันทึกให้ผู้ผู้ถูกจับกุมฟังครับ
ตามพรบ
ถ้าเกิดคนไม่ใช่ผู้ถูกจับกุมผมไม่มีสิทธิ์อ่านให้เขาฟัง นะครับ
พศสองพันห้าร้อย สองห้าร้อยสอง
เขาบอกว่าเอาใบเอาใบให้เอาใบให้พี่เขาดู
พี่ พี่
ไม่รู้อยู่ไหน
หมด
ครูคดมาคนเดียวแล้วเขาก็มากับสพสพปทุมธานี
หมด
ใช่
ร่วมจับกลุ่ม
ไม่รู้ค่ะ
ชุดจับกุม
เขาเป็นชุดสืบ
ชุดสืบ
อืม
ทำทำเวลา
แล้วพอเราขอเอกสารเขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าไม่มี
เด็กเลยนะ ที่อยู่ชุดสืบอะคะ
ได้ได้
ที่อยู่ชุดอยู่ชุดสืบคูคตอะ พี่รู้จักอเดไหมอะเดชามั่นหลัง ทำไมอยู่คูคตไม่รู้จักอะตอนนี้อยู่สอนอเนี่ยอยู่คูคตนะ
ผมอยู่สืบจังหวัด
สืบจังหวัดใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้ถามว่าอยู่สืบคูคตหรือเปล่าบอกใช่
เอ่อ วันปีการที่จับกุม จับกุมตั้งแต่สองนาฬิกา สิบ ห้าจุด สามศูนย์ได้จุด ห้า ห้าศูนย์
อยู่ดีๆมามาตรวจเองเหรอ
มานั่งถ่ายรูปถ่ายรูปหญิงหญิงนั่งหญิงจะสั่งของอะไรก็นั่งเราก็นั่งตรงเนี้ยแล้วก็มาถ่ายรูป
ไม่มีใครแจ้ง
ไม่มีใบ สารหมายสารมาจริงจับไม่ได้
แล้วก็เขาบอกไม่มีก็บอกว่านี่เดี๋ยวผมจะไปเรียกทหารมาทหารไม่ต้องมีใบ
ถ้าข้อหาอะไรไม่ไม่โดนกันทุกร้านเหรอ
ตอบไม่ได้เออบอกว่าไม่มีราคาดูดูเลยก็ไม่มีราคา
เป็นเป็นตำรวจตำรวจอ่าจังหวัดปทุมทั้งหมด อ่าไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวขอขอรายชื่อนิดนึงเดี๋ยวขอเช็ค
รายชื่อแต่เขาให้
ขอขอชื่อขอใบตำรวจ
หนิงเช็คแล้วอันเนี้ย
ขอเช็คนิดนึง
หนิงเช็คแล้วอันเนี้ยเขาเป็นสภปทุมธานีจริง
สภปทุมใช่ไหม
อืมก็คือก็คือก็คือพี่คนที่ใส่แว่นแต่ว่าที่เหลือไม่ให้ดูดู
อ่า
อ่าผู้
ใบเลย
เหรอคะ
หาการปฏิเสธแล้วก็รถระเบิดถึงตัว
พี่คนที่ใส่แว่น
ผู้หญิงอ่า
อ๋ออยู่สภปทุม
เสื้อเขียวอะ อืม
อ่าที่ที่เหลือไม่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 แสดงบัตรเลยอะค่ะ มาประมาณสิบคนนะคะอเด อ่า
ไปครับเดี๋ยวเชิญไปโรงพัก
กัน
ตำรวจจังหวัด
พึ่งพึ่งครับ
ไปยังไงอะคะไปโรงพักไหนคะ
นะครับ เดี๋ยวผมเชิญไปโรงพักเลยนะครับ
สวคูคต
โรงพักสภคูคตนะคะ
ใช่ครับ
โอเคไปสภคูคต คนหนึ่งตัวแทนใครก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอ
คนเดียว
อ่า
ขอขับรถไปเองนะคะ
เดี๋ยวขับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตำรวจควบคุมตัวไปครับ
อ๋อไม่ต้องควบคุมหรอกค่ะ
ตามตูดหนูไปเลยตาม
ไม่เป็นไรครับ
เพราะร้านเรา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้อง
ก็อยู่ตรง
ฆ่าใครตาย
คุมอะค่ะ
นี้
ครับ
เพราะร้านก็อยู่ตรงนี้
เออ
เดี๋ยวตามกันไปเลยเนี่ยพี่
คืออย่างนี้พี่จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตาม
คุยกันรู้เรื่อง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตามกันไปเลย
นะ
คุยคุยกันรู้
เดี๋ยวพี่ไปถาม
แฟน
เรื่องคุย
ใครก็ได้
หนูก็เป็นตำรวจแฟนหนูก็เป็นตำรวจเหมือน
ยังไง
เอาพี่เชิญมางี้แฟนพี่ชื่ออะไรโทรหาเขาหน่อย
กันปะ
แฟนพี่ชื่ออะไร
ดาบตำรวจเฉลิมชัยว่องพานิช
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหน
บปจร
เดี๋ยวลองถามเขาหน่อยดิว่าเขาผิดหรือถูกเดี๋ยวผมเหนื่อยกับครึ่งชั่วโมง
ไป เชิญ
ไม่รู้หนูไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวไปรับทราบข้อกล่าวหาที่นู่นกันเลย
อ่าเดี๋ยวเชิญเชิญเดี๋ยวเชิญไปโรงพักครับ
ใช่ไหมนี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนพี่แฟนผมเป็นตำรวจ
จ้ะ จ้ะ
พี่ต้องเข้าใจสังคมตำรวจ
เข้าใจ
เขามาจับเนี่ยเขาไม่ได้มาเอาเป็นเอาตายไม่ได้ยิงคนนั้น นะคนขายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี้ถูกพี่พูดงี้ถูกพี่ต้องถามเขาว่าเขาผิดหรือถูก
ก็มีอะไรก็คุยกัน
เขาไม่ผิดไม่ผิดผมขายเนี่ยผมไม่ผิดใช่ไหมไม่ผิดทองไม่ผิดราคาเนี่ยทำไมไม่ทองไม่เขา เราหยุดไม่กี่ชิ้นแต่ว่าทำไม เดี๋ยวรอผมก่อนนะรอทหารมาก่อนรอทหารมาก่อนแล้วไปจะยุ่งหมดร้านหรือไม่หมดร้าน
ไม่เกี่ยวอะไรกับทหารครับ
เออพี่ผมทำงานด้วย ก็เขาจับไปทำเหนื่อยแล้วเมื่อวานเขาจับโรงพักเขาก็ไม่มีอะไรป่ะใช่ไหมพี่เป็นแฟนตำรวจเนี่ยมันต้องเข้าใจ
พี่เข้าใจน้องเขามีน้อง
พี่
เดี๋ยวให้เขาไปเขาเขาไปไม่ต้องกลัว
เขาถามน้องผมนะผมมา
ไป
แม้แต่บัตรประชาชนเขายังไม่ให้ผมดูเลยแต่บัตรตำรวจเนี่ยทำไมหมวดหัวหน้าชุดแต่งเครื่องแบบให้เขาดูให้เขาถ่ายเอกสาร
ไม่ผมขอบัตรพี่พี่ยังไม่ให้
ขนาดนั้น
เดี๋ยว
เลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืม
มันมีหัวหน้าชุดอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ค่อยๆเคลียร์กันพี่ค่อยๆเคลียร์กันเรื่องแค่นี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจขอขอเชิญผู้ถูกจับกุมนะครับ เดี๋ยวไปที่สภเลยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไปครับ
ผมแล้วนะเนี่ยผมสุภาพที่สุดแล้วนะ
นะครับ
ถูก
ตอนนี้ตอนนี้เราแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วนะผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ เราถือว่าจับกุมแล้วนะครับเดี๋ยวขอควบคุมตัวไปที่โรงพัก
จ้ะ
นะครับ
คืออย่างนี้พี่
เดี๋ยวตามไปครับ
โอเคคุณหญิงครับเชิญครับ
ไปเดี๋ยวขับรถตัวเองไปอ่ะไปรถส่วนตัวกันเนี่ยแหละทะบงทะเบียนมีอยู่หนีกันไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะร้านก็อยู่นี่ออกหมายมาจับเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อไม่ได้
ไม่ไม่งั้นพี่ก็ไปด้วยก็ได้ตามไป
ก็ไปแล้วเดี๋ยวหนูก็ขับไป
ครับครับ เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปเลยเดี๋ยวป้าตามไป
หลบเลยครับหลบเลยครับเจ้าหน้าที่เขาทำทำงานครับ
หึ อะไรนะ
ถ้าเกิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรุณาหลบไปเลยครับ
พาน้องเข้าไปด้วยไปเป็นเพื่อนมันก่อนเดี๋ยวป้าตามไป
ไปไหนอ่ะ
สพคูคตไงไปกับพี่พี่แขกด้วยไป
ไปเชิญครับ
เดี๋ยวก่อน
อืม
ขับรถไปเองนะคะขับรถตามไปเนาะ โอเคปะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มันก็ไม่
มันไม่ได้ฆ่า
แจ้งข้อหา
ไปอ่ะ
คนตายพี่ไม่ได้ฆ่าคนตายพี่
ทราบไปแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญตัวสองคนนี้ไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าเกิดคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรุณานำรถส่วนตัวไปหรือว่าใช้พาหนะสาธารณะหรือว่า สละพาหนะที่สามารถเดินทางไปได้ตามไปทีหลังครับ
เพราะพี่ก็ไม่แต่งเครื่องแบบอ่ะ
ไม่เออไม่เอาอ่ะถ้าหนูไปหนูก็ไปกับพวกพี่
นี่ไง
เออ
เขา
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่แต่งเครื่องแบบเดี๋ยวจะชวนเอานำตัวไปครับเชิญครับ
ไม่เอาครับ ยังไงก็ตามมาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับถ้าถ้านี่ทหารไม่เกี่ยวกันเลยครับไม่ตำรวจ
แต่งเครื่องแบบอะไรคะเนี่ย
น้องบัตร
ไม่เอา
งงอะไร